สบายดีพี่น้อง มาส่งเฒ่าแม่
โอ้ ต้มมาใส่เป็นนัว
มาส่งเฒ่าแม่อันดำนาเจต่วนที่เมื่ออะไรได้เฮานะมาส่งซื่อๆมื้อแลงเฮาจังสิมาเอา
โชคดีโชคดี
<laughs> โชคดีโชคดี
โชคดี
<laughs> มึงแช่งกูในใจบ่ลอย <laughs>
ยิ่งได้ยิ่งใจมาหันแจก
มาส่งไงว่าอีแม่ว่าให้ไปส่ง อีแม่ขับรถเองอะสิอีแม่มาเองสิเราห้อมบ่อยากติงห้องย่างอยู่เบิดมือไอ้วันอยู่ก้านะลบขึ้นกับลบลง
เมื่อยกูอยู่กะอันนี้บ่มือ
เมื่อยกว่า
เออ
แค่
ดำหน้าอีก
ต้องไปเมื่อยนะ
ใช่
แล้วว่าอย่าง
มันลอยแขน
พาดัน ว่าพื้นอยู่ลงไปพอดเอาลงไปยายแถวขี้ต้มมาเด้ทกขาก็บ่อยากขึ้นเนาะลอย
น้องวันเนาะ
หน้าบ่หลายก็จะดำหลาย
ทกขาก็บ่อยากขึ้นลงไปย่างแถวขี้ต้มนะ
โอ้หน้าแม่บักเพ่นนะ
เห็นบอกกูนะ
กับหน้าบ่าวฮิตนะ
เห็นบอกกูคนกะหน้าอีลอยนะกูจนจะตาย เมื่อยนะชูทกข้าก็บ่ขึ้นแต่ขี้ต้ม
ว่านี่มันแดดแดดว่านี่ครับแม่นว่า คนงานจักสี่ห้าคนนี่ยันเป็นลมอยู่ว่านี่นะ
คนกะตัดหางกะมัดกะโว้ย
ถ้าทางกะมันคือบ่มีกูชูกูไปชูกูบาดกู
สุดยอด
มันจะ
<laughs> มันเหี่ยวเนาะลอยหากกองในห่มอยู่เนาะมันก็เหี่ยวแล้วเนาะลอย
เป็นยังหงายละ หัวเห็นงานด้วยเบิ่งเลือดแต่กระดูกเนี่ย
โอ้ยดำหน้าถึกหน้าจังเลี้ยง
อะไรม่วนคือสาว
ฮะ ขันดำ <laughs> ขันดำคือมึงนี่มันก็สิบ่ทราบได้ดอก
ดำเราได้ที่เฮา
น้ำห่างจะหน่อย
อย่าดำห่างลอยลอย
อีลอยดำห่างใช่ไหม
เว้นแต่หน้าป้ามึงนู่ผู้
อ้าว มันลงดำหน้าหายเดียวหายสุดท้ายนะ
อืม
สามหนามันเห็ดนั่นว่างห้องแห่งอยู่จะมันลำ
กูจนไปหาลำหน้าหน้าอัน
จะลายนั่นน่ะ ให้มันเนาะนี่แน่นี่
อะไรเนาะแนวเกี่ยวหน้ามาใส่อิน
เด้ได้แต่สนิทเลยนี่ แล้วก็รถนี่
อันนี้
บ่มันเบิดตัวนี้เรียนของมึงน่ะ
ก็ลงไปหนีนี่สุดหนี
ได้
จะหาให้น้อยนะก็บ่มีพุ่นน่ะ
แล้วก็ ให้แล้วก็เขาไปหันซีให้ว่าตวน
หา
หาให้
ปันใหม่ตะกี้นะชุดอยู่หนี
ได้แต่คนทำที่ใหญ่คือท้องให้น้อย
นั่นแหละยังว่าแล้วแต่แกแล้วก็เขาไปหันซีหาให้
ถ้ายุยังได้ไปหอดหันยัง
แค่บ่มันยังทันนะ
ตะกี้นะชุดอยู่หนีหน้าล่ะ จะปั้นให้ใหม่
แค่บ่มึงยังทันนะทันนี่
งาพรตะกี้ชุดนี้นี่
ท่านแล้วลายลงมาเนาะ
นี่ชุดนี้นี่
ท่านดำพอดีพอดี
ที่พ่อขายตะกี้นี่แหละ
คือได้ตื่มค่ะ
ได้ลงไปนี่แหละกับเขาผู้ตื่น
เป็นผัดสีขาวเราบ่เราคือหายตื่น
เอาฟันใหม่ได้บัด
กันไหม
ฟันสัตว์เท่านี้
ให้ได้ชุดทุกคน
เราปั้นหน้าถือแล้วนะได้หนาทางคู่คน บ่ได้ร้ายกับสร้างมันมันได้หนทางเขา
ตะกี้นั้น ตะกี้นั้นมันตะกี้น่ะที่
โอ้ยดำหน้าผู้เดียวใส่อยู่ไว
บัวมากันยังว่ายังตะข่อยนี่แล้วจักสิท่านน้ำหรือบ่มันยังว่า ข่อยดำไปชมมันยากก็ว่ามือละให้ก็ดำว่ะ
อ่ะก็คือหน่อยเขาหน่อยเขาแท้
ๆรับแล้วลูกรับแล้วได้หันเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเอาเสือเลย
นิ่นเด้อเฮ้ย ยันไฟ
มันสิมาอยู่นะนี่เฮ็ดผึ่งออก
นี่ใช้แคทไปหาเฮ็ดผึ่งชูยาง
อุ้ยเฮ็ดผึ่งออกแต่เขาว่าเดือนนี้นะ
แม่ดำ กูสิเร่งมือให้มันทันนั่นล่ะชู ให้มันทันเฮ็ดออกขึ้นทำพระมันชูยางแคท
โทรหาเด้อมาหลาดกัน เร่งมือเด้อประตวนเร่งมือนี่ก็ได้
เฮ้ยใครบอกเข้าโทรหาแม่มันเลยคันเฮ็ดยังออกอะ
โทรศัพท์ตาย
แต่ก็ประหลาดกัน
โทรศัพท์มันตาย
โอ้ยยามเฮ็ดออกเฮ็ดนาเลยนามองขึ้นทำพระ
โอ้ยมันไพ่ไหมตวน
มันไผใหม่มันก็สิไล่โคกเฮาอยู่
โกเขาเป็นปักใหญ่
เสียใจบางหนึ่งนี่นะบางหยาเขามึงตายนี่
เฮ้ยเฮ้ยตาลูกลงไปดำหน้าน่ะเฮ้ย
แต่ก็ได้เฮ็ดพอหลายอยู่เด้
มันรับแล้ว
ก็ได้หลายแล้วว่ะ
อู่กับแบนแบนนะตาลูกสิโต บักไก่เอ้ยมึงก็เอามาทานข้าวซาอู่นะมึงบ่ได้นอนก็ได้
จัก ชูจักปักไปที่แม่ได้ผู้ไปผู้ละ
<laughs> บ่ไก่ยานมยังสิเอาน้องบ่ไก่ <laughs> อีแม่น่ะยอมแล้วอีแม่น่ะ
โอ้ยกูน่ะบ่ไหวเลย
ล่าสุดพี่น้องเจ๊ดำสิเอาหลานอีกคนหนึง
บ่ไหวเลยกูน่ะ
อีแม่น่ะบ่ไหวแล้ว
อย่าว่ามันล่ะ
น่ะ
ถามมันดูมันสิเอาอยู่บ่
ว้าว
ถามดูสิเอาอยู่บ่น้อง
ห้ามจะเอาอยู่นอกน่ะ เอาบักไก่แล้วเอาอีกุ๊กบ่ลูกบ่ เอาบ่อีกุ๊ก ฮะ
เอาได้ไปเห็นเด็กน้อยมันว่ามันอยากได้น้องมันว่ะ
บ่ห้ามซื้ออีกุ๊กบ่ลูก
เออ <laughs>
บักไก่นะอีกุ๊กซื้อ
อายุบ่ห้ามแขนกดมาคือเก่า
บ่ไหวเลยกูน่ะ
แขนกดมาคือเก่าเฮ้ย
ใกล้นี่
จักแล้วเถื่อได้คืออีแม่ก็มีอีแม่แล้วยังซับ เนาะตวน ว่าบ่ได้ได้เถื่อได้ผู้หญิงให้
ที่หาเขามีแต่ผู้หญิงคือกัน
ฉันสิเอาละภาพเอาเด้ออย่า เทื่อนั่นเทื่อนี่แล้วก็อายุแก่ไปแก่ไป สิเอาแล้วก็ภาพเอาบักไก่ก็ใหญ่
อย่าว่านะชู เฮ้ยที่เรามาไข่ตาย
เนี่ย
เขาไม่ยอมไปกวดโรคกวดไข้ที่จะซักยาเลยเนาะ
ว่ามันสิมีน้ำยาอยู่บ่บัก
เมื่ออยู่บ่
เรื่องเอาเมอเอาเมออยู่
ไปกวดให้มันเห็นโรคมันเลยไข้ผมบอกไป
บ่ได้ซักบ่ซัก บ่ไปกวด ข่อยนี่บ่ได้สอนได้ข่อยนี่เป็นหยังก็ไปกวดแล้วข่อยกันว่า
ไอ้วันเจ้าไปเอาสตีผู้หนึ่ง
บ่ม่วนแล้วพ่อ
อืม
เอาหยัง
ถ้าได้ผู้ชาย
เออ
โอ้บ่ได้ดอก บ่ได้
ตามไปกระตกหมอแล้วหลบมาชู นี่ให้ดึงขึ้นเลย
ขนาดว่าลูกก็ยังได้มียิ่งคือเก่า
บ่ได้ถ้าว่าคนที่สามเด้
บ่
โอ้ยสิไปเว้าทอแม่บักดำมาได้ซั่นน่ะ
อีแม่ อืม
มันบ่อยากได้ผู้หญิงยังบ่ได้ให้มันจักคน
น้ำเลยน้ำ
โหเดี๋ยวบอก
เออ
น้ำเลยน้ำบ่ดำ
เราก็อยากได้ผู้หญิงเราก็ได้
กระบตีเรา
ก็ยังบ่เป็นน่ะเด้ซะ
อย่าเอาซะซื่อๆบ่
อืม
แต่นี่ก็จักเขาสิพากันกี่ขี่สิเอา ไปจังได๋อีก
ส่งไอ้น้องเขายังพอแห้งหรอวะ
ใครแต่เขาอยู่ใครอยู่มันซื่อ
เขาสิแล้วและตวน อีมีนาโทรลงมาอยู่
เนี่ยเฮ้งนาส่งน้ำใหญ่ เขาก็สิไปท่านละท่านได้คือกัน
วันมันสีดำผิด โอ้ยมันเลิกเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยตื่นเรื่องลูกหลานเด้อเพราะว่าไปเป๊ะแท้นี่
โอ้ย กูจนตื่นกูจะแหลน
<laughs> หนีขบโคบ อีอันนี้มาอีกแล้วเขาอ่ะ
กูจะตื่นกูจะบ่มีหมองอยู่หมองเศร้า
ใช่ อีอันนี้มันมาอีกแล้ว
เจอกันปีละครั้งแล้วเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
ปีละครั้งกูจักได้เที่ยวมาอีกกูมือ
มาแล้วส่วนนี้นั่นโอ้ส่วนเทิงบ่เกี่ยว
ส่วนนี่ก็ยังสิได้มาอีกอยู่
มันบ่มีน้ำเพราะ
ส่วนนี่ก็ยังสิได้มาอีกอยู่
ว่าดำไปแล้วนี่แดดแดด อีน้อยจน
เริ่มลอย
อันนั้นเล่นน่ะต้องจำให้หันคุ้มเห็นแล้ว
ทางเบิ่งวันสิ้นดับนี่แหละนี่
มันกินดับมันดำมือนี่
มื้ออื่น
อื่นบ่
เมื่อพอที่สว่างประกาศอยู่เป๊ะอยู่ วันสิ้นดับมันอื่น
เอาหน้าคือเป็นนี่ดู
หากันยังไง
ไอ้วันน่ะเหลือสามต้นอีร้อยไปปักเอาเบิด
อีร้อยวางมันน่ะ10 ล้อป้าก็ยังบ่ได้เหยียบได้หั่นน่ะ
ดำร้อยๆแม่นหน้าแม่เฮาดอก
กระโพกกระโพก
โอ้ยแต่เจ้าของนามันก็ยังผู้ มันที่อยู่ต้นมันน่ะหักล้อมมัน
ช่วยเขาช่วยเขาแล้วมันก็ว่ามัน
แต่พอมันจังได้มือสี่อยู่ห่างเด้
แล้วดำก็ไผถ้าคือได้สามสตัวนั่นน่ะลูกชายแล้วบ่
หน้าบักเลยน่ะบ่มีน้ำดอกคุณแนมไปเอเติดอยู่
โอ้ยแล้วมาอย่าง บ่มีน้ำบ่ แน่ๆตาไก่
ก็หลอกเบิ้งได้ให้ช่องให้กับไปดำไว้
ดักหลุดไปเบิ่งเขาแต่ฝนตกมันรู้มันขาดไปเบิดเลยแหละ
อืม
มัน หมอนี่ก็ไปเที่ยวไปอยู่สิไปเบิ่งก็บ่ไปเบิ่ง
โอ้
มันบ่รู้อะไรนะเฮ้ย
ย บ่ได้เห็นได้ด่าน
อืม
เบิ่งละ
อืม
มันขายมันรู้ไปเบิดแล้ว
อืม
เขาจะไปเอาหน้าให้หนึ่งนะเขาจังจะยังบ่ฮู้ อะไรวันปักมาพี่ ใช่ไหมเขาไปเอาจากอีกแล้ว
ทั้งตัดมาทั้งทำลายป่าพวก
พวกด้วยพอเดียดแล้วเนาะ
เขาเจ้าเฮ็ดยิ่งใหญ่เด้ปีสิมานี่
พี่คิดว่าไอ้แคทกับซีได้ไปอยู่บ่
โอ้ย
อ้าวเขาคือดำเห็น
เป็นหยังจังสิบ่ได้ไปหมอนี่
ที่อยากอยู่เนาะ
ไก่สามปีให้กระสอบเก่า
มันเสาะนี่ใช่มันก็เล่นแต่มันหั่นน่ะ มันก็เล่นแต่มัน มันก็เล่นแต่มันยังสิว่ามันเสาะอีลอยน่ะถามมันลอยมึงเจ้ากูถามมามึงตีอีลอยอยู่ตีนั่นแหละมันว่ะ
เอามองว่า
อ้าวอยู่ดีๆอยู่ดีๆกันกับปั้นสัตว์หนาเฮา เขานอนเล่นอยู่ที่มันผัดมากกับปั้นสัตว์หนา
บนดูหนาหน้าน่ะไปเลยเด้บัดนี้ลงไปสุดท้าย
บอประตูน่ะเล่าน่ะ
สบายดีพี่น้องไปแล้ว
ดำไปดำมาแกน่ะนี่ประตูน่ะ น่ะนี่
พี่น้อง จากดำหน้าในใด
ให้ แจผูก
หาละดำลอยใส่ลายๆเนี่ยมึงนั่น
เขาใส่สามต้นคุณได้ นี่
สายถามมันดูพองไปใส่มื้อเช้านี่
เขาใส่สองใส่สาม
ก็นอนถามมันว่าอั่นว่าใครไปใช้ไปฉีดยาจ้ามัน
ตัวแทนอีเอื้อ